เราไปดูตรงนี้กันหน่อยระบบไหลเวียนโลหิตเลือด เราไปดูระบบไหลเวียนโลหิตเลือดกันเขาบอกว่าหมู่เลือดระบบหมู่เลือดเรามีหมู่เลือดอะไรบ้างในมนุษย์เราไหนตอบพี่บ๊อบหน่อย หมู่เลือดเรามีหมู่เลือดอะไรบ้างหมู่เลือด A B เอ บี และ O ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามีสี่หมู่เลือดนะฮะมีกรุ๊ปเลือดอยู่สี่กลุ่มด้วยกัน ในสี่กลุ่มแต่ละคนเป็นกรุ๊ปไหนกันบ้างอันไหนใครกรุ๊ป A ยกมือขึ้น ใครกรุ๊ป B ยกมือขึ้น อ่านะใคร เอ บี ใครหมู่เลือด O โอเคนะเก่งมากเพราะถ้าน้องๆรู้หมู่เลือดน้องๆก็จะรู้ละว่ามีที่มาที่ไปยังไงคราวนี้เราจะมาเห็นว่าหมู่เลือดเรามีอยู่สี่กลุ่มคราวนี้ นะฮะในแต่ละหมู่เลือดมันจะมีสองคำที่หนูควรทราบอย่างเช่นอย่างเช่น ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นคนหมู่เลือด A นะถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นคนหมู่เลือด A หนูต้องรู้จักคำว่าแอนติเจน กับแอนติบอดีมีสองคำนะแอนติเจนกับแอนติบอดีถ้าคนที่เป็นหมู่เลือด A จะมีแอนติเจนอะไรเอ่ย จะมีแอนติ เจน A คนหมู่เลือด A จะมีแอนติเจน A แต่จะมีแอนติบอดี B นั่นเองมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเด็กๆจำไว้ว่าถ้าเด็กบอกว่าเด็กๆมีหมู่เลือด A หนูคือแอนติเจน A แต่แอนติบอดี B มันจะตรงกันข้ามกันไหนลองตอบซิ หมู่เลือด B ล่ะ หมู่เลือด B หมู่เลือด B แอนติเจนต้องเป็นอะไรเอ่ย ก็ต้องเป็นแอนติเจน B แต่แอนติบอดีอะไรเอ่ย แต่แอนติบอดีก็จะต้องเป็น A นี่ไงมันจะสลับกันมันจะสลับกันเพราะฉะนั้นเราต้องทราบว่าถ้าหนูเป็นหมู่เลือด B หนูมีแอนติเจน B แต่แอนติบอดี A แล้วถ้าคนเป็นหมู่เลือด เอ บี ล่ะพี่บ๊อบ ถ้าหมู่เลือด เอ บี หมู่เลือด เอ บี หนูจะมีทั้งแอนติเจน หนูจะมีทั้งแอนติเจน A และหนูก็จะมีทั้งแอนติเจน B ด้วยหนูจะมีทั้งแอนติเจนทั้งคู่เลยทั้ง A และ B แต่หนูจะไม่มีแอนติบอดี get ปะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกรุ๊ป เอ บี จะมีแต่แอนติเจนไม่มีแอนติบอดี ส่วนคนที่เป็นหมู่เลือด O ใครบ้างหมู่เลือด O อะอย่างพี่บ๊อบหมู่เลือด O หมู่เลือด O ของพี่บ๊อบพี่บ๊อบไม่มีแอนติเจน แต่พี่บ๊อบจะมีแอนติบอดีได้แก่ แอนติบอดี แอนติบอดี A และ แอนติบอดี B เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่มีหมู่เลือด O คนที่มีหมู่เลือด O จะไม่มีแอนติเจนแต่มีแอนติบอดี คนที่เป็นหมู่เลือด เอ บี มีแอนติเจนแต่ไม่มีแอนติบอดี อันนี้ต้องระวังดีๆนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องตอบให้ได้ คราวนี้เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งหนูจะต้อง ไปบริจาคเลือด หนูเป็นคนดี หนูต้องบริจาคเลือด และถ้าหนูบริจาคเลือด คราวนี้หนูจะต้องบริจาคเลือดให้ใครได้บ้าง พี่บ๊อบถ้าหนูหมู่เลือด O หนูให้ใครได้บ้าง หนูหมู่เลือด A หนูให้ใครได้บ้าง เราไปดูกัน วิธีการจะเช็ค ว่าหนูจะให้เลือดใครได้บ้าง เขาบอกว่าคนที่รับเลือด คนไหนรับเลือด ต้องมีแอนติบอดีไม่ตรงกับแอนติเจนของคนให้ เก็ตปะ คนที่รับต้องมีแอนติบอดีไม่ตรงกับแอนติเจนของคนให้ นะฮะนะแล้วถ้ามันตรงกันล่ะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้เลือดเกิดการ ตกตะกอนเกิดขึ้นนั่นเอง และอันตรายต่อชีวิตมากเลย เพราะฉะนั้น keyword ตรงนี้สำคัญมากๆ เด็กๆแฮชแท็กแปดล้านดวง คนที่รับเลือดต้องมีแอนติบอดีไม่ตรงกับแอนติเจนของคนที่ให้ อ่ะ เราไปดูกันตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพเพื่อให้เห็นภาพ ปึ้งตรงนี้นะ คนที่รับเลือด คนที่รับเลือดเขาบอกว่าอะไรเอ่ย คนรับต้องมีแอนติบอดีนะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้พี่บ๊อบขอให้นะคนที่รับเลือด และฝั่งนี้คือคนที่อะไรเอ่ย ให้เลือด เพราะฉะนั้นคนรับเลือดต้องเช็คอะไรเอ่ย คนที่รับเราต้องพิจารณาถึงแอนติบอดี อ่ะเรามาดูกันทวนอีกครั้ง หนูเอาตารางตรงนี้มาเป็นตัวบอกพี่บ๊อบนะ คนที่อยู่หมู่เลือด A คนที่อยู่หมู่เลือด A เนี่ย คนที่อยู่หมู่เลือด A มีแอนติแอนติบอดีอะไรเอ่ย แอนติบอดี คนที่อยู่หมู่เลือด A มีแอนติบอดีอะไรครับ อ่า คนที่อยู่หมู่เลือด A แอนติบอดี B คนที่อยู่หมู่เลือด B แอนติบอดี A คนที่อยู่ เอ บี ไม่มีแอนติบอดี คนที่อยู่หมู่เลือด O มีทั้งแอนติบอดี A และแอนติบอดี B ถูกต้องไหมครับ นี่ไง หนูรู้หมู่เลือด และหนูรู้ว่าแอนติบอดีของมันคือใครถูกต้องไหมในขณะเดียวกันคนที่ให้เลือด ต้องพิจารณาถึงคำว่า แอนติเจน ถูกต้องไหมฮะต้องพิจารณาของคำว่าแอนติเจนดังนั้นคนที่อยู่หมู่เลือด A มีแอนติเจนอะไรเอ่ย แอนติเจน A หมู่เลือด B แอนติเจน B หมู่เลือด เอ บี แอนติเจน A และ B และหมู่เลือด O ไม่มีแอนติเจน เก็ตไหมคราวนี้เมื่อถ้าหากน้องๆเอาทั้งสองฝั่งมาพิจารณากันโจทย์บอกว่า คนที่รับ แอนติบอดีต้องไม่ตรงกับแอนติเจนคนที่ให้อย่างเช่นคนแรก A ก่อนนะ คนให้เป็น A คนรับให้ A ได้ไหมเราไปดูซิแอนติบอดีกับแอนติเจนตรงกันไหมเอ่ยไม่ตรงกันอ่ะ ให้กันได้ ให้กันได้ต่อไป คนให้เป็น B คนรับเป็น A เราไปดูซิคนให้เป็น B คนรับเป็น A คนให้แอนติเจน B คนรับแอนติบอดี B ตรงกันไหม B กับ B เหมือนกันเนี่ย B กับ B เหมือนกันให้ไม่ได้ ตายนะลูกนะให้ปุ๊บหนูตายทันทีนะฮะ ต่อไป คนให้เป็น เอ บี คนรับเป็น A เราไปดูซิ คนให้มีทั้ง A และ B คนรับมี B แสดงว่า B มันไปตรงกับตัวหนึ่งของของมันที่มีอยู่ให้ไม่ได้ตายนะลูกนะถ้าให้ โอเคนะต่อไปคนให้เป็น O นะคนให้เป็น O ไม่มีเลยแอนติเจนแต่คนรับเป็น B เอ่อเป็น A มีแอนติบอดี B เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า B ของฝั่ง A เนี่ยมันไม่ตรงกับ O เลยแสดงว่าให้ได้ แสดงว่าคนหมู่เลือด O ให้ A ได้เคลียร์ไหมเนี่ยเวลาเราเช็คเราเช็คแบบนี้เลยอ่ะอีกรอบนึง คนให้เป็น A คนรับเป็น B บ้าง เพราะฉะนั้นตรงกันไหม A กับ A ตรงกันให้ไม่ได้ ต่อไป คนให้เป็น B คนรับเป็น B อันนี้ A อันนั้นบน B อ่ะไม่ตรงกันให้ได้ ต่อไป คนนี้มีทั้ง A และ B คนให้มีทั้ง A และ B คนรับ นี่ไง A มันอาจจะตรงกันกับของคำว่า A ให้ไม่ได้ในขณะเดียวกัน O ไม่มีแอนติเจนเลยแต่ตรงนี้มี A ซึ่งไม่ซ้ำกับใคร ก็ให้ได้ นะนี่แหละแบบนี้เลยวิธีการเช็คนะครับฝั่งนี้เอาหมู่เลือด A บ้าง A ไปให้กับ เอ บี ได้ไหม คนที่เป็นหมู่เลือด A ให้ เอ บี ได้ไหมให้ได้เพราะ แอนติเจน A ฝั่งนี้แอนติบอดีไม่มีให้ได้ ต่อไปหมู่เลือด B แอนติเจน B แอนติบอดีให้ได้ไหม ให้ได้เพราะเป็นไง B ด้านบนกับตรงนี้ไม่มีไม่ตรงกันให้ได้ต่อไป เอ บี ฝั่งนี้ไม่มี ให้ได้ ในขณะเดียวกัน O ไม่มี เอ บี ไม่มี เป็นไงเอ่ยไม่มีอะไรตรงกันให้ได้นะฮะให้ได้นั่นเองแสดงว่าคนที่เป็นอะไรเอ่ยคนที่เป็น เอ บี เนี่ยรับเลือดได้หมดเลยเนาะไม่ว่า เอ บี เอ บี หรือ O มาให้กับนางนางรับได้หมดเลยในขณะเดียวกัน O เป็นไงเอ่ย O ฝั่งนี้มีทั้ง เอ บี อันนี้ A ให้ไม่ได้ เนาะเพราะมันมี A ชนกัน B กับ B ชนกันให้ไม่ได้ ต่อไป เอ บี กับ เอ บี ชนกันให้ไม่ได้ แต่อะไรเอ่ย O กับ O เป็นไงเอ่ย O กับ O เป็นไงฮะ เนี่ย O ให้ O ได้ไหมได้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆดูจากภาพรวมเราจะเห็นว่าน้อง O เป็นไงเอ่ยน้อง O เนี่ยจัดว่าเป็นบุคคลที่ให้เลือดได้ทุกกลุ่มเลยเนี่ยเห็นไหม O ให้ได้หมดเลยเนาะ O ไปให้ชาวบ้านได้หมดเลยคนที่เป็นหมู่เลือด O ไปบริจาคให้ใครก็ได้ได้หมดแต่คนที่เป็นหมู่เลือด เอ บี หนูเห็นไหม เอ บี เอ บี เนี่ยปึ้ง เอ บี เนี่ยรับได้หมดเลยเนาะ เนี่ย เอ บี รับได้หมดเลยพี่อ๊อฟก็เลยสรุปมาให้ว่า O ให้ได้หมด เอ บี รับได้หมดนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตเลือดที่เด็กๆจะต้องตอบให้ได้ว่าใครเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผังตรงนี้สำคัญมากๆเด็กๆต้องรู้ว่าหมู่เลือดอะไรแอนติเจนคืออะไรและแอนติบอดีคืออะไรและหลักการให้เลือดตรงนี้เลยครับคนที่รับ แอนติบอดีต้องไม่ตรงกับแอนติเจนของคนที่ให้นะครับตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นผังตรงนี้นะฮะน้องๆสามารถเอาไปพิจารณาได้นั่นเองเป็นไงกันบ้างเอ่ยนะฮะสนุกสนานกันไปนะฮะเนื้อหาอาจจะเยอะนิดนึงอาจจะมีคำศัพท์เยอะหน่อยแต่พี่เชื่อน้องๆทำได้แน่ๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียนเนื้อหากันมาเยอะแล้วนะลองไปทำข้อสอบกันสักหน่อยดังนั้นเดี๋ยวช่วงถัดไปช่วงหน้าเราจะไปฝึกทำข้อสอบกัน